แค่นั้นเองนะขอบคุณครับ
ใช่ใช่
ทหารตำรวจมีหน้าที่คือความมั่นคงอย่าให้มันเกิดเรื่องเกิดราวแค่นั้นเฉยไอเรา
เป็นตัวกลางว่าให้มันเกิด
ข้อพิพาทเรา
ผู้ดี ผู้ดีคุยกันคือผู้ดี
ก็ดีทั้งนั้นแหละ เหมือน เหมือนเหมือนกำลังก้าวแหละ คิดว่าใครชนะแพ้
เพื่อจะมอบให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเมกะวัตต์ผมก็เลยข้อสงสัยว่าถ้าในเมื่อโครงการแรก กำลังติดตั้งยี่สิบเมกะวัตต์มันก็เป็นพอดีแล้วทำไมต้องมาตั้งที่สอง แต่ท่านบอกว่าเพื่อความมั่นคงในเรื่องมันเขียน ว่าบางทีฝนฟ้าตกแสงแดดก็ไม่มี มันก็ต้อง เหลือเหลืออันนี้รู้ว่าประมาณแนะนำมาแรกเลยมาเห็นทางของท่านมาให้ ที่ผมก็เลยคุยกันแต่ผมจะเอาที่ผมที่ท่านยังไม่ทราบ ในฐานะใน ท้องท้องถิ่นครับ ที่ตั้งโรงงานเนี่ยนะได้ครับโอเค รับได้ นะครับ โรงไฟฟ้า แสงอาทิตย์ก็ถือว่าก็ให้ผลกระทบต่อ แต่ที่ เห็นของ ถ้าเกิดแล้วเนี่ย ถ้ามันเกิดกลิ่นเกิดเสียงเกิดมลภาวะขึ้นมาเนี่ยมีมาตรการอะไรท่านบอกแล้วว่ามาตรการมันจะมีมาตรการหนึ่งสองสามตามที่แจ้ง แต่เราก็ไม่มั่นใจเพราะอะไรแต่ทำไมที่เขาไม่มาเพราะว่าไม่ได้มี อันนี้จะไม่ให้ผมกังวลได้ไง นะครับอันนี้คือข้อกังวลของชาวบ้านนะครับกังวลอยู่ทุกวันนี้ก็ยังกังวลนะครับสองเรื่องกลิ่น เรื่องกลิ่นเนี่ย ท่านบอกว่าถ้าใช้ชีวมวลกลิ่นเยอะแต่นี่เราใช้ชีวภาพกลิ่นนั้นกลิ่นจะน้อยมากก็ขอให้เป็นอย่างนั้นถ้ามันเกิดก็ถ้าถ้ามันเกิดขึ้นเรื่องกลิ่นก็กลิ่นต้องสารสงสารคนแก่โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคทางทางเดินหายใจ เด็กที่คลอดใหม่ๆนะครับและที่ผมมีสามสามโรงเรียนเนาะที่โรคโรคมีบ่อหลวงก็เด็กประมาณ ก็ร้อย เพราะฉะนั้นท่านอย่าแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมชาวบ้านมาเยอะจังเลยมันเป็นความวิตก รู้สึกกังวล อาจจะเกินเหตุหรือไม่ก็ ก็ต้อง ถ้าดำเนินการเสร็จในปี หกสองเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเพื่อประมาณปีหกสี่ถ้าเป็นไปตามที่ว่าซึ่งชุมชนบอกว่า อยากให้เกิดจริงๆโดยส่วนตัวผมผมไม่ผมแน่ใจ ผมเนี่ยผมอยากให้มีเพราะชีวภาแสงอาทิตย์ก็อยากให้มีชีวภาพแต่ถ้า แล้วก็ มีอะไร โซเดียมคอปเปอร์
เออ
อันนี้ภาษาตุรกี
แต่ว่าภาษาบ้านผมนี่ก็คือแบบ คือพวกเรารับไม่ได้
เอาไหนก็มันมันมันมีแสงแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ มัน
เราก็เอาเสียงไปด้วยสิ
บ้านเราเขาไม่เอานะครับ
ครับ
เพราะว่าทุกวันเนี่ยโลกสื่อออนไลน์เขาเห็นหมด เขาก็ไปดูใน
ครับ
YouTube เขารู้ เช่นที่สุพรรณนะครับ เด็กเป็นหืดเป็นหอบ อ่า เป็นตุ่มนะครับ เขาก็เห็นหมดแล้วนะครับ เขาก็เลยมีการ ทำอ่า powerpoint ออกมาให้ดู เออว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผลกระทบมันค่อนข้างแรง
อืม
นะครับ ปีที่หนึ่งปีที่สองมันอาจจะไม่มี แต่ปีสามปีสี่ปีห้ามันก็ธรรมดานะครับ มันก็ต้องมี เออแต่พวกเราอ่ะ
แล้วมติ
รู้
มติชาวบ้านตอนนี้เป็นไง
เอ่อมติชาวบ้านก็คือไม่เอา อ่า
ไม่เอาไม่เอาหมดไหม
ไม่เอา อ่า ไม่เอาทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลยเหรอแล้วที่ไม่ออกเสียงล่ะ
อ่าไม่เอา เออ
ไม่ออกเสียง
ต้อง ชี้แจงหรือให้ข้อมูลชาวบ้านยังไงกับเรื่องนี้ฮะ
ครับสวัสดีครับผม นายบุราชศรีจันทร์ประธานทสมจังหวัดสระแก้ว แล้วก็เป็นประธานทสมอำเภออรัญประเทศด้วย ในปัญหาที่ท่านถามว่าเกิดความไม่เข้าใจในเรื่องการจัดทำเวที รับฟังความคิดเห็นของโรงไฟฟ้าชีวมวลหรือพลังงานแสงอาทิตย์นี้ผมในฐานะเป็นประธานทสจจังหวัดทส
ตอนนี้เนี่ยทางบริษัทได้ดำเนินโครงการยังไงแล้วก็โครงการมันจะเป็นยังไงฮะ
ครับตอนนี้ทางบริษัทเองก็ ได้ดำเนินการเกี่ยวกับโครงการที่จะเกิดขึ้นในตำบลหันทรายนะครับคือเรามี มีเฉพาะเราต่อยอดพื้นที่เก่าเรานะครับเราไม่ได้ไปเปิดพื้นที่ใหม่นะครับเป็นพื้นที่เก่าซึ่งเราจะสร้างโรงงานไฟฟ้าซึ่งมีสองพลังงาน
ครับ ครับ
ที่จะสร้างที่จะใช้ขั้นตอนผลิตนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ทางบริษัทก็ได้ ให้ทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะพบปะพี่น้องหรือจัดประชุมให้ความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องในชุมชนเพื่อให้เกิด ความเข้าใจและก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้มารับรู้ข้อมูลข้อเท็จจริง
ครับ
ในวันนี้นะครับซึ่งทางบริษัทเองก็ให้ได้ตระหนักตลอด เวลาว่าจะไม่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่